หากประกันโรคร้ายแรงแบบเดิมๆกำลังทำให้คุณเลิกคิดที่จะวางแผนรับมือกับโรคร้าย iShield แบบประกันคุ้มครองชีวิตและโรคร้ายแรงตลอดชีพ ทางเลือกใหม่ที่จะช่วยปกป้องความสุขของคุณและครอบครัวจากภัยโรคร้ายแรง วางแผนรับมือตั้งแต่วันนี้ อย่าปล่อยให้โรคร้ายแรงทำให้คุณและครอบครัวไม่มีความสุข เพราะ iShield ให้ความคุ้มครองยาวนานจนถึงอายุ แปดสิบห้า ปี โดยมีระยะเวลาชำระเบี้ยสั้น มีให้เลือกชำระเบี้ยประกันภัยทั้งแบบ ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี และ ยี่สิบ ปี ซึ่งเบี้ยประกันจะคงที่ตลอดสัญญา คุ้มครองโรคร้ายแรง เจ็ดสิบ โรค ประกอบด้วย โรคร้ายแรงระยะเริ่มต้น ยี่สิบ โรค ไม่ว่าจะเป็น มะเร็งระยะไม่ลุกลาม โรคลูปัส หรือโรค เอส แอล อี โรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ โรคหอบหืดรุนแรงเฉียบพลัน โรคร้ายแรงระยะรุนแรง ห้าสิบ โรค ยกตัวอย่างเช่น มะเร็งระยะลุกลาม โรคกล้ามเนื้อหัวใจ ตับวาย ไตวายเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน สำหรับโรคร้ายแรงระยะเริ่มต้น จ่ายผลประโยชน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัยต่อโรค สามารถเคลมได้หลายครั้ง แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย หรือเบี้ยประกันภัยหลักแล้วแต่อย่างใดมากกว่า เมื่อจ่ายครบสัญญาจะถือเป็นอันสิ้นสุด ไม่มีระยะเวลารอคอยระหว่างโรคของระยะเริ่มต้น สำหรับโรคร้ายแรงระยะรุนแรง หรือกรณีเสียชีวิต จ่ายผลประโยชน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย หรือเบี้ยประกันภัยของกรมธรรม์หลักที่ชำระมาแล้วทั้งหมด แล้วแต่จำนวนใดจะมากกว่า หากผลประโยชน์ความคุ้มครองที่จ่ายไปแล้ว กรมธรรม์จะสิ้นสุดผลบังคับ เบี้ยประกันภัยที่จ่ายไปไม่สูญเปล่า หากกรมธรรม์ครบกำหนดสัญญา คุณจะได้รับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย หรือเบี้ยประกันภัยของกรมธรรม์หลักที่ชำระมาแล้วทั้งหมด แล้วแต่จำนวนใดจะมากกว่า หากผลประโยชน์ความคุ้มครองที่จ่ายไปแล้ว เบี้ยประกันภัยสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ ตามเงื่อนไขของกรมสรรพากร ยืดเวลาแห่งความสุขไม่หยุดไปกับโรคร้าย iShield